Joao Felix. Çalhanoğlu. Looking for the runner. Shot could be on.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning.
The ball's cut loose.
I'll do what I love till my heart stops beating.
There go
I'm feeding this demon.
big attacks. Foul, free kicks to go.
Got a taste, can't erase bitterness in my face.
Look.
Work a job every day till your dreams fade away.
Well, this is his opportunity to make the stage his own here.
Like a card, never change, play the game that we say.
Brilliant!
I need a break.
It really is a finish of the highest order.
I'm staying strong, need to move on to be
First blood drawn.
what I want. I'll keep dreaming on.
Beautiful.
I'm staying strong, need to move on to be what I want.
Something close to genius. Well, he made it look effortless.
I'll keep dreaming on.
Felix. Çalhanoğlu. Well, this fella João Felix is no more for his price tag than his
I wanna be someone.
To come. Captain Majestic has stunned
I wanna be great.
the whole.
I'm gonna be someone.
สวัสดีครับ คลิปนี้มาแนะนำมิดฟิลด์สารพัดประโยชน์ที่มีความคมในการจบสกอร์ มีทั้งสกิลการยิงไกล สกิลการปั่นโค้ง และมีทั้งสกิลการเปิดบอลที่แม่นยำครับ ผมจะพาทุกคนไปที่คลับทีมยุโรป จากนั้นเลือกอิตาลีลีก และไปที่สโมสรอินเตอร์มิลานครับ เลือกตำแหน่ง CMF มา ขอแนะนำครับ Hakan Çalhanoğlu มิดฟิลด์ทีมชาติตุรกีของสโมสรอินเตอร์มิลานครับ ตำแหน่งปัจจุบันคือ CMF อายุในเกม ยี่สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร เป็นนักเตะ ห้า ดาวถนัดเท้าขวาครับ แล้วดูตำแหน่งที่ถนัดทุกคน ตำแหน่งที่ถนัดคือ CMF AMF และเล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวาบนล่างนะ หรือจะจับไปเล่นตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ หรือ เอส เอส ก็ได้ แต่ค่าพลังตกนะครับ Playing Style เป็น Classic Number สิบ คิดไม่ออกก็นึกถึงโรนัลดินโญ่ไว้นะครับ ไปดูทีม Play Style Possession Game เจ็ดสิบ Quick Counter หกสิบ Long Ball Counter ห้าสิบเอ็ด Out Wide ห้าสิบสาม และ Long Ball ห้าสิบห้า ครับ ดูฟอร์มการเล่น การใช้เท้าข้างไม่ถนัดใช้บ้างเป็นครั้งคราว แต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพปานกลางนะครับ ฟอร์มการเล่นไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่นะ แต่ค่าความฟิตอยู่ในเกณฑ์ดีครับ สามเต็มสี่ประมาณนั้น ไปดูสกิลครับ สกิลมีทั้งหมด สิบ สกิลเต็ม max สองสกิลแรกเป็นสกิลเลี้ยงบอล Scissor Feint Scott Move เป็นสกิลเลี้ยงบอลสองสกิลครับ และดูทุกคน อีก สี่ สกิลเป็นสกิลยิงประตูครับ Long Range Curler สกิลปั่นโค้ง Knuckle Shot สกิลยิงพุ่ง Dribbling Shot สกิลยิงมุด Long Range Shooting สกิลยิงไกล เฉพาะ Long Range Curler กับ Long Range Shooting นี่ก็กินขาดแล้วนะครับ ยิงไกลและยิงปั่นโค้ง หลายคนใช้บ่อยมากครับ สกิลสองสกิลนี้ และต่อมาทุกคน สกิลจ่ายบอลอีก สี่ สกิล เรียกได้ว่าเป็นกองกลางที่ครบเครื่องครับ ทั้งยิงและจ่ายนะ Through Pass การจ่ายบอลทะลุช่อง Wide Pass การวางบอลยาวด้วยน้ำหนักที่แม่นยำ Pinpoint Crossing การ cross บอลจากริมเส้นครับ และ Outside Curler สกิลปั่นก้อยครับ ไม่ว่าจะยิงหรือจะจ่ายก็เป็นสกิลปั่นก้อยทั้งหมดนะ และไปดูราคา Çalhanoğlu สนนราคาที่ หนึ่งแสนสองหมื่น จี พี ครับ มาจัดเลยสำหรับสายไต่ rank ตัวนี้มีไว้ปั้นเกมหรือว่ายิงแถวสองแนะนำเลยครับ อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปย้อนหลังนานๆนะ ให้เข้าไปเช็คค่าพลังนักเตะในเกมก่อนครับ เผื่อว่าจะมีการอัปเดตค่าพลังหรือการอัปเดตตำแหน่งเป็นตำแหน่งอื่นนะ เพราะว่านักเตะเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์เล่นได้หลายตำแหน่ง Çalhanoğlu มาให้เปิดแล้วหลายร่างมากทุกคนไม่ว่าจะเป็นร่างทีมชาติ ร่าง Player of the Week หรือไม่ก็เป็นร่างดาร์บี้แมตช์เมืองมิลานนะครับ แต่คลิปนี้พาทุกคนมาดูที่ร่างนักเตะ Standard Player ครับ มาลงทีม ผมแนะนำเลยครับ สายไต่ rank นะ ผมว่าใช้ได้เลยครับตัวนี้เป็นตัวปั้นเกมนะ แผนที่ผมถนัดที่สุดณตอนนี้ณเวลานี้ลองแผนนี้ครับ แต่สำหรับคนที่ชอบแผนอื่นก็สามารถจับไปเล่นได้นะ ลองดูก่อนสำหรับแผนนี้รองรับสำหรับ Çalhanoğlu มาไปดูว่าจะใช้เทคนิคโปรแกรมเท่าไหร่ครับ ใช้ หกหมื่นหนึ่งพัน เทคนิคโปรแกรมทุกคน และจะได้ หกสิบ Progression Point กลับมาครับสำหรับคลิปนี้ผมมีการอัพอยู่ สาม แนวทางทุกคน ไปดูกัน แนวทางแรกแน่นอนครับ ลองกด Auto Up ครับ Overall รวมจะอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะ เวลากด Auto Up จะได้ สิบสอง แปด สี่ แปด และ หก ครับ Passing สิบสอง Dribbling แปด Dexterity สี่ Lower Body Strength แปด และ Defending หก เกมรุก เจ็ดสิบห้า การครองบอลเลี้ยงบอลอยู่ในเกณฑ์ดีทั้งหมดครับ แปดสิบห้า แปดสิบสาม แปดสิบแปด มาดูส่งสั้นส่งยาว เก้าสิบเอ็ด โอ้โห เจ๋งครับ ใช้ได้เลย Finishing ค่อนข้างต่ำนะ เจ็ดสิบสาม เพราะว่าแนวทางนี้ไม่ได้อัพ Finishing เลยครับ การจบสกอร์ เจ็ดสิบสาม ลูกโหม่งค่อนข้างต่ำนะ พึ่งพาไม่ได้ครับ ลูก set piece แปดสิบสาม ยิงได้ถ้าจำเป็นครับ ลูกตั้งเตะ ลูกปั่นโค้ง แปดสิบสี่ พอใช้ได้ครับ อยู่ในเกณฑ์ดีนะ และในทางนี้อัพเกมรับไปด้วย ก็แต่อย่าหวังพึ่งพาเลยครับ เพราะว่าจับมิดฟิลด์ตัวรับตัวอื่นเล่นดีกว่าเนาะ แต่พอได้ครับ หกสิบสาม หกสิบสาม เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบเอ็ด ก็ถือว่าเล่นได้บ้างถ้าจำเป็นนะครับ ไปดู speed speed เจ็ดสิบสาม speed ต้น เจ็ดสิบสาม Kicking Power ดูครับ เป็นสีฟ้านะ เก้าสิบ ทุกคน Kicking Power นี่ยิงแถวสองได้ดี กดหลอนม่วงได้เลยครับ สบายๆเลยเฮ้ยและมี skill ยิงประตูช่วยสนับสนุนอยู่ สามสี่ skill นะ Jumping และ Physical Contact ค่อนข้างต่ำนะ Balance เจ็ดสิบแปด Stamina อยู่ในเกณฑ์ดีครับ แปดสิบสี่ ถ้าหัวตั้งก็เล่นได้เต็มแมตช์ครับ แต่ถ้าลูกศรหัวดิ่ง หรือว่าเป็นสีเหลืองก็อาจจะประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ นาทีได้อยู่นะ ประมาณนี้แนวทางนี้ โอ้เอารวมอยู่ที่ เก้าสิบสอง ลงทีมได้ประมาณสัก เก้าสิบห้า นะทุกคน โอเค ใครจะเลือกแนวทางนี้ก็จัดไปครับ แต่ถ้าลดตัวใดตัวหนึ่ง โอ้เอารวมก็จะลดนะครับ เราขยับไม่ได้นะ แนวทางนี้จะไม่ได้ เก้าสิบสอง ครับ ไม่ได้นะ โอเค ไปดูแนวทางต่อไปครับ แนวทางที่สอง ผมมีอยู่สามแนวทางนะ แนวทางเมื่อกี้ไม่มี Progression Point เหลือให้นะ และแนวทางที่สองครับ เน้นไปที่การยิงแรง ยิงแถวสอง กด Kicking Power เก้าสิบเก้า ทุกคน ไปดูครับ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สิบเจ็ด มา Shooting เจ็ด เน้นการจบสกอร์นะครับ Passing หนึ่ง และ Dexterity หนึ่ง จากนั้น Lower Body Strength สิบเจ็ด ครับทุกคน โอเค แนวทางนี้ได้ Overall ต่ำนะทุกคน แปดสิบเจ็ด ครับ ไปดูค่าพลังด้านใน เกมรุก เจ็ดสิบสอง การครองบอลเลี้ยงบอลอยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบห้า แปดสิบ นะ ส่งสั้นส่งยาวอยู่ในเกณฑ์ดีครับ พอได้นะ แปดสิบ แปดสิบ Finishing ดูครับ เพิ่มขึ้นมาแล้วนะ แปดสิบ และ set piece ครับ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด นะ ลูกปั่นโค้ง เก้าสิบเอ็ด แต่ไปดูด้านล่างทุกคน นี่ speed แปดสิบสอง speed ต้น เจ็ดสิบ Kicking Power ครับทุกคน ยิงแถว สอง ยิงหลอดม่วง กดกลางสนามก็ยังได้ เก้าสิบเก้า Kicking Power ครับ และ balance เจ็ดสิบห้า Stamina เล่นได้เต็มแมตช์แน่นอนครับ เก้าสิบสาม นะ แนวทางนี้ประมาณนี้ใครที่เป็นสายกดหลอดม่วง หรืออยากได้ยิงแรง เก้าสิบเก้า เลือกตัวนี้ได้ครับ ประมาณนี้นะ อย่าไปสนว่าโอเอารวมจะเท่าไหร่ ถ้าใจรัก เก้าสิบเก้า ก็จัดไปครับ จะมี Progression Point เหลือให้ สาม แต้มในการลงทีม Playstyle นะครับ หรือใครจะเอาเป็น สี่ แต้มก็กด Passing ลงก็ได้ และจะได้ สี่ แต้มในการลงทีม Playstyle นะ หรือไม่ก็กดที่ Dexterity ลงนะครับ ประมาณนี้แล้ว speed ต้นเราจะลดนะ หกสิบเก้า นะ อ่ะ โอเค เลือกได้ สองทางนะ ไปครับ ไปดูแนวทางสุดท้าย ผมเลือกแนวทางนี้ครับ ก่อนจะเลือกแนวทางนี้ฝากผู้สนับสนุนใจดีของผมด้วยครับ Elasticshop รับเติมเกมออนไลน์ เติมมือถือราคาถูกสบายกระเป๋า ขึ้นชื่อในเรื่องของความรวดเร็ว มีทั้งระบบ ยู ไอ ดี และ ไอ ดี Pass ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัย ไม่มี refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ เจ็ด สิบเอ็ด แปด หนึ่ง แปด แนวทางนี้เหลือ Progression Point ให้ สี่ แต้มในการลงทีม Playstyle นะครับ เน้นการจบสกอร์และเน้นครองบอลจ่ายบอล รวมถึงการปั่นฟรีคิกด้วย ไปครับ Shooting เจ็ด Passing สิบเอ็ด Dribbling แปด Dexterity หนึ่ง Lower Body Strength แปด โอเค ประมาณนี้ โอ้เอารวมอยู่ที่ เก้าสิบ ลงทีมน่าจะได้ประมาณ เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ไปดูข้อพลังด้านใน เกมรุก เจ็ดสิบสอง การครองบอลเลี้ยงบอลอยู่ในเกณฑ์ดีทั้งหมดครับ แปดสิบห้า แปดสิบสาม แปดสิบแปด และส่งสั้นส่งยาว เก้าสิบ เก้าสิบ นะ ถือว่าครองบอลได้ดีและการจ่ายบอลที่แม่นยำครับ ไปดู finishing ทุกคน นี่ finishing เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่มี finishing อยู่ในเกณฑ์ดีครับ แปดสิบ หวังผลได้เลยครับ รวมไปถึงลูกตั้งเตะนะ เก้าสิบ และลูกปั่นโค้ง เก้าสิบเอ็ด ครับ มี skill ปั่นโค้ง long range curler ในการยิงด้วยช่วยสนับสนุนในการปั่นโค้งครับ ไล่ไปดูด้านล่าง speed เจ็ดสิบสาม speed ต้น เจ็ดสิบ อยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับ Kicking Power เท่าเดิมนะ เก้าสิบ ถือว่ากดหลอดม่วงได้อยู่แล้วครับ เก้าสิบ นะ และมี skill ยิงประตูสนับสนุนอยู่ สี่ skill ครับ balance เจ็ดสิบห้า ส่วน stamina เท่าเดิมครับ แปดสิบสี่ นะ ลงเล่นได้ประมาณ แปดสิบ นาที ถ้าไม่เจอเกมหนักนะครับ แต่ถ้านักเตะลูกศรหัวตั้งก็ เก้าสิบ นาทีได้อยู่แล้วครับ ประมาณนี้แนวทางนี้แล้วไปลุ้นกัน ผมเลือกแนวทางนี้ครับ แล้วไปลุ้นกันว่าลงทีมแล้วได้เท่าไหร่นะ อย่าลืมทำทีม playstyle ให้ตัน ถ้าเลือกแนวทางนี้นะ Quick Counter เก้าสิบเก้า ครับ ส่วนแบบอื่นก็อาจจะได้ไม่ถึง เก้าสิบเก้า นะ อาจจะได้ประมาณ เก้าสิบ กว่านะ แต่ถ้า Position Game ก็ เก้าสิบเก้า อยู่แล้วครับ เหลืออยู่ หนึ่ง Progression Point ครับ ไปดูการลงทีม มา ลงทีมได้ เก้าสิบสอง ทุกคนเมื่อกี้ เก้าสิบ ใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อน ทีม playstyle ของผมยัง เก้าสิบเก้า อยู่นะ ยังไม่ตันร้อยนะ ไปลองดูครับว่าทำทีม playstyle ตันร้อยก่อนว่าจะได้เท่าไหร่เนาะ โอเค ไปลุ้นกันครับ เก้าสิบสอง ทุกคน เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันครับ ว่าลงทีมแล้วเราตั้งเซตค่าในทีมเขาจะได้เท่าไหร่ ดูกัปตัน กัปตัน เก้าสิบ นะทุกคน และไปดูการเปิดบอล โอ้โห ทุกคน เปิดบอลไกลครับ ตั้งเตะฟรีคิกระยะไกล เก้าสิบห้า นะ ไปต่อครับ แล้วก็การยิงฟรีคิก เก้าสิบ ยิงฟรีคิก เก้าสิบ ทุกคน แล้วไปดูการเตะมุมครับ เตะมุมซ้าย ถนัดขวา เตะมุมซ้ายนะ เก้าสิบ โอเคเลย ใช้ได้ครับ เตะมุมขวา <laughs> เก้าสิบ เหมือนกันเนาะ แล้วไปดูยิงจุดโทษทุกคน ผมว่าเยอะแน่ๆ ถ้า เก้าสิบ บวกนี่ถือว่าโอเคเลยครับ แปดสิบหก พอใช้ได้นะ อยู่ในเกณฑ์ดีถ้าจำเป็นนะครับ แต่ถ้ามีตัวอื่นที่ยิงดีกว่าก็เอาตัวอื่นนะ เก้าสิบ อัพดีกว่าเนาะ โอเค คลิปนี้มีประมาณนี้ครับ หากมีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ใครยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วอยากได้ตำแหน่งไหน อย่าลืมเม้นบอกกันได้ใต้คลิปครับ FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย